โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมเราสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ได้ครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำการแนะนำ keycap หนึ่งตัวครับทุกคนจากร้าน i g a s o n Studio นะเพื่อนทุกคนก็ถ้าเพื่อนซื้อยอดครบ 3,000 กว่านะเขาก็จะแถม keycap ที่เป็นตัว GMK มาครับทุกคนเป็นแบบ PBT Double Shot นะเพื่อนไม่มีโอกาสการลอกนะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว GMK นะครับทุกคน Unique นะครับ G ของ G on Work นะครับ Evil Dot Spirit นะทุกคน จริง ๆ ของน่าจะหมดแล้วนะ ผมน่าจะสั่งเป็นกล่องสุดท้ายแล้วแหละแต่ว่าอยากให้เพื่อนได้ดูนะครับว่า keycap ที่เขานิยามกันว่ามันดีที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็น keycap ของใครนะครับทุกคนก็อยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ เจ้านี้มีชื่อว่า GMK ครับทุกคนเป็นแบรนด์จากเยอรมนีนะเพื่อนก็ ผู้นำเข้านะครับ ทุกคนจะเป็นทางร้าน i g a s o n Studio นะทุกคนนี่ครับ นี่นะฮะก็เขาไม่ได้สปอนใดๆนะ ผมก็ซื้อของเขาบ่อยอยู่ไม่รู้เขาจะให้ส่วนลดผมเมื่อไหร่ผมก็รออยู่เหมือนกัน <laughs> Evil Dodge นะครับทุกคน จะบอกว่า keycap ราคาประมาณ 4,000 นะฮะ 4-5,000 นะครับทุกคนแต่ว่าแค่ keycap นะเฉพาะ keycap ไม่รวมคีย์บอร์ดไม่รวมอะไรเลยนะแค่ keycap มันเดียวทุกคน คือมันมีความแตกต่างตรงที่วัสดุที่เขาใช้มันจะเป็น ABS นะครับทุกคนมันจะไม่เหมือนกับ <coughs> พวก PBT ปกตินะครับเพื่อนคือความเป็น ABS อ่ะมันจะมีความสวยความเงาของตัวเองทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆครับ ยกตัวอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดของ GMK ให้ดูก่อน คือ GMK อ่ะเขาจะแพ็คมาแบบนี้แหละอันเนี้ยมันก็จะเละๆแบบเนี้ย คือถ้าเพื่อนจะเห็นใกล้ๆนะครับเขาจะมีการสกรีนโลโก้ลงไปแบบคำค่อนข้างจะลึกแล้วก็ วัสดุที่เขาใช้ที่เป็น ABS อะค่อนข้างจะเงาและสวยงามมากนะ คือผมพูดแบบเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพก็คงงงว่าซื้อทำไมวะก็แค่สวิตช์ keycap ธรรมดา 400-500 ก็ใช้ได้ จริงๆครับจริงๆผม 400-500 ผมก็มีนะเพื่อน แต่ว่าผมจะบอกเขาว่าความแตกต่างมันต่างจริงๆครับ ระหว่าง ถ้าเพื่อนๆใช้ตัว GMK ครับทุกคนเสียงก็ต่างนะ อันนี้ของ i g a s o n ที่เขาแถมมาทุกคนนี่คือเขาสั่งผลิตเพื่อแถมลูกค้านะเพื่อน ก็บอกเลยครับว่าไม่ถูกนะฮะ ชุดใหม่ที่เข้ามาก็ 5-6,000 นะเพื่อน ชุดที่ได้มาจะเป็น Evil Dodge ครับเหมือนที่ผมบอกนะทุกคน ถามว่าผมประกอบไปหรือยังจริงๆผมมี Evil Dodge หนึ่งตัวแล้วก็คือตัวนี้ครับเพื่อนจะเป็น Venom นะครับทุกคนไซส์60นะครับเพื่อน Venom ไซส์60บอร์ด 7.0U นะครับ Keycap keycap ไว้หลังสุดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะบอก ก่อนว่าผมประกอบอะไรบ้างนี่ผมประกอบเองนะทุกคน เคสจะใช้ของ PBT ใช้ของ KBD Fan นะครับRegular Fork นะครับทุกคนก็อยู่ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับทุกคนแล้วก็รวมไปถึง PCB นะครับก็ของ Venom เองนะครับทุกคนเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันชัดมากเลยนะคือผมอยากจะหยิบของ Wooting ให้ดูนะคือ Wooting ที่ว่าดีที่สุดแล้วอะที่ใครๆคิดว่าดีที่สุดอะถ้าเทียบกับ GMK เจ้าตัว GMK จะเป็นยังไง คือผมว่าเนี่ยผมจะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนเจ้าตัว keycap ของ Wooting เว้ย เอาของ Wooting ออกเลยนะ คือเนี่ย Wooting ผมมีนะครับทุกคนเนี่ย Double Shot PBT นะเพื่อน เนี่ยคือ Wooting นะ ก็คือแกะใช้ไปแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ชอบ ใครอยากได้ก็ทักมาถามได้นะครับ ไม่ได้เก็บไว้ก็คงไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อน แล้วก็ ตัวที่ผมจะเปลี่ยนวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Wooting XTHE นะครับ แต่แกะให้ดูข้างในกันก่อน <coughs> คือผมสั่ง keycap ตัว Six Size Six Size ไปแล้วล่ะ แต่ว่า เป็นตัวล่าสุดนะครับทุกคน แต่เขายังไม่ส่งมานะเพื่อน เดี๋ยวถ้าส่งมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูซ้ำอีกรอบนะครับ ตัวนั้นก็สวยเหมือนกันนะทุกคน ตัวนั้น keycap อย่างเดียวก็ตกประมาณ 5,000 คือถามว่าทำไมต้องซื้อ keycap แพง ผมมองว่ามันอยู่ที่ความชอบเลยนะ ถ้าเพื่อนมี feel ถึงจุดหนึ่งอะเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าคนที่แต่งคีย์บอร์ดจะอยากรู้เลยว่า วัสดุต่างๆ อะไรที่เราอยากจะใช้บ้างทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวสวิตช์เองก็ดีตัว keycap เองก็ดีทุกคนแล้วก็ตัว plate หรือว่าตัว PCB หรือว่าตัวเคสก็ดีอย่างเคสของ Wooting ครับทุกคนนี่ครับสวยมากเห็นไหมผมมีรอซิงนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าทางผมไม่แน่ใจวัสดุเขาคืออะไรผมลืมไปแล้วอะ มันไม่ใช่ ABS อะมันเป็น อะไรเดี๋ยวผมขอหาชื่อแป๊บนึงนะแต่จะเห็นนะครับว่าเนี่ย ความคมชัดมันต่างขึ้นคือตัวเนี้ยเขาจะทำให้เป็นตัวโปร่งแสงมีแสงลอดออกมาแต่ความคมชัดของตัวหนังสือเพื่อนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ดูเห็น GMK ป่ะ GMK คือแบบเนี่ยคมกริบเลย แล้วก็ดูของ ทาง Wooting เองคือจะไม่ได้บอก Wooting มันไม่ดีนะมันก็ดีในส่วนของมันนะครับทุกคนแต่ว่า คือถ้าจะเทียบแล้วอะผมว่า วัสดุอะไรต่างๆอะมันสู้ <coughs> ทาง GMK ไม่ได้เว้ยแค่นั้นเองจริงๆแล้วก็มีของ FBB นะทุกคน FBB ก็เป็น วัสดุ ABS เหมือนกันนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะบอกอีกวัสดุหนึ่งที่ชื่อเดี๋ยวนะขอลองเช็คแป๊บหนึ่งดีข้อมูลก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะเพื่อน วัสดุอีกหนึ่งตัวครับ ที่เขาใช้ กับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับทุกคน keycap นะ อันนี้จะเป็น ABS จะมีความเสี่ยงมีความต๊อก ประมาณนี้อันนี้คือเพจคาร์บอนไฟเบอร์นะเพื่อน non foam นะครับ สวิตช์ all lap เสียงจะลั่นมากอันนี้ก็สวิตช์ all lap ครับแต่ว่า keycap ของทาง Wooting เห็นไหมครับจะมีความทุ้มกว่า เพจตัวนี้เป็น FR4 นะทุกคนถามว่าต่างกับทางคาร์บอนไฟเบอร์เยอะไหมก็ ความแหลมมันต่างกันแค่ key อ่ะอันนี้มันออกเสียงทุ้มอันนี้มันออกเสียงแหลมแล้วก็ความคมชัดมันจะต่างนะทุกคน ก็ของ PBT แฟนนะครับ วัสดุที่ใช้จะเป็น PBT Double Shot นะเพื่อนก็แล้วแต่คนชอบนะผมว่านะPBT Double Shot ABS เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ ABS นะตัวเนี้ยไม่ใช่ ABS ถ้า ABS มันจะเป็นวัสดุที่คือราคาเพื่อนๆจะรู้เลยว่า keycap ABS ราคามันจะโดดขึ้นมา อีกชั้นหนึ่งอ่ะมันจะไม่ใช่ keycap มันจะไม่ใช่ keycap ธรรมดาผมก็จำชื่อไม่ได้ว่ะ หาก่อนนะฮะจะได้ชื่อจริงๆเดี๋ยวขอดูให้ชัวร์นะเพื่อน เพื่อไม่ให้ข้อมูลตกหล่นนะครับ <coughs> ก็ ยังไงผมก็เชียร์นะ เชียร์ให้ซื้อ GMK ครับทุกคน ถ้าลองใช้ GMK สักครั้งแล้วผมว่าเพื่อนๆน่าจะติดใจและชอบแน่นอนนะครับ คือเมื่อก่อนผมก็สงสัยนะทำไมต้องใช้ keycap แพงๆด้วยวะ keycap ตัวหนึ่งซื้อคีย์บอร์ดอันใหม่ได้ตัวหนึ่งอ่ะ จนผมเพิ่งมาเข้าใจทีหลังว่า อ๋อ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันนี่ครับทุกคน วัสดุ ABS ครับทุกคนกับ PBT ครับ ความแตกต่างก็คือทางร้านไอกัสสันเขาได้แจ้งนะครับว่า PBT ABS นะครับ PBT ปกติจะทนต่อการชายกว่าและให้เสียงต่ำกว่าก็คือเสียงโทนทุ้มนะเพื่อน แล้วก็ ABS จะมีเสียงโทนแหลมมากกว่าครับทุกคน หลักๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อน แล้วก็วัสดุการดีไซน์การออกแบบกับวัสดุมันต่างกัน ABS ก็พวกวัสดุรถยนต์นะเพื่อน ก็ประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูเจ้าตัวนี้ด้วยหลังจากที่ เดี๋ยวมันจะมีคลิปต่อไปนะ ผมจะทำตัวนี้ครับทุกคน นี่ไอกัสสันนะทุกคน Six Sage นะครับ Winner Circle นะครับ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า สีขาวนะเพื่อน เดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน